สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงบ่ายค่ะ ไปเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าของภาคอีสานตอนล่างค่ะ ภาคอีสานตอนล่างก็ยังคงมีอากาศเย็นและก็มีลมแห้งเนาะค่ะ อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ ลมก็เป็นลมทิศตะวันออก ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็สิมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่เนาะค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้สิอยู่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดมื้ออื่นเช้านะคะ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ไปเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดมื้อข้างหน้าของภาคอีสานตอนล่างค่ะ ช่วงแรกนะคะก็เป็นช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะคะช่วงวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคอีสานตอนล่างสิมีอุณหภูมิลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสค่ะ สิมีอากาศเย็นถึงหนาว แล้วก็มีลมแห้งเนาะค่ะ ลมก็เป็นลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลม สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดช่วงนั้นก็สิอยู่ประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ และก็ต่ำสุดนะคะ สิบห้าถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ และก็ในช่วงสิ้นปีนะคะ ช่วงวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคอีสานตอนล่างมีอากาศเย็นและก็มีหมอกบางในตอนเช้า ลมเป็นลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดก็สิอยู่ประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ และก็ต่ำสุดนะคะ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ในช่วงนี้นะคะภาคอีสานตอนล่างก็มีอากาศเปลี่ยนแปลง อุณหภูมิจะลดลงนะคะ ก็อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ช่วยกันรักษาสุขภาพแล้วก็คอยติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ของเราเป็นระยะระยะนะคะ สำหรับมื้อนี้พอกันส่ำนี้ก่อน อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะคะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน